วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวาระครบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียวในรัชกาลที่ หก ซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ก่อนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเพียงหนึ่งวัน เมื่อทรงเจริญพระชันษา ทรงพระอุตสาหะมุ่งมั่นสืบสานพระราชกิจจานุกิจ และประกาศพระเกียรติคุณของสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยอำนาจพระกตัญญูกตเวทิตธรรมทรงบริสุทธิ์ เลิศล้ำทั้งพระกายพระวาจาและพระหฤทัย ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างเต็มพระกำลังตลอดมา ทรงเอาพระทัยใส่อุปถัมภ์สถาบันการศึกษาหน่วยทหาร โรงพยาบาล มูลนิธิสมาคมสโมสรลูกเสือเนตรนารี องค์กรสาธารณสงเคราะห์ และกิจการอาสาสมัครไว้เป็นจำนวนมาก ทรงพระอัธยาศัยสุภาพสมขัตติยชาติ ทรงพระศรัทธามั่น ในพระพุทธศาสนา และทรงรักษาพระเกียรติศักดิ์แห่งความเป็นราชนารีในมหาจักรีบรมราชวงศ์ไว้โดยตลอดพระชนชีพ ในอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีครบ หนึ่งร้อย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระคุณูปการแห่งสมเด็จพระราชปิตุจฉา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวาย และในวโรกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเฉลิมพระนามสถาปนาพระอิสริยศักดิ์พระอาทิตย์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีตามที่จารึก ในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐม บรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา